สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนนะคะเป็นดวงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเรามาดูกันนะคะว่าเดือนนี้มีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ขอให้ไพ่อ่านเรื่องราวของท่านออกมา ขอให้เกิดขึ้นจริงในเรื่องราวดีๆนะคะ โอ้โหใบที่หนึ่งก็ขึ้น The Empress เลยนะคะ พลังงานใบที่สองเป็นแปดไม้นะคะ อืมน่าจะได้ข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่อง ของการเงินได้ด้วยนะคะเพราะ Empress คือดาวศุกร์เป็นดาวการเงินดาวความรักนะคะขยายด้วยไพ่งานนะคะถ้าทำธุรกิจส่วนตัวแปลว่าธุรกิจก้าวหน้าเติบโตขยับขยายโครงการท่านประสบความสำเร็จถ้าทำงานในองค์กรจะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะอ่าสนับสนุนผลักดันนะคะ The Moon สิ่งที่กังวลสิ่งที่รอคอยหนึ่งถ้วยจะหมายถึง Success ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านรอโอ้โหอัศวินถ้วยอีกนะคะ ข่าวดีอย่างแน่นอนค่ะการปรับเงินเดือนการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆแบบฉับพลันได้ได้ด้วยนะคะไพ่ Tower แบบที่ท่านแบบอาจจะตกใจอาจจะไม่คาดคิดคาดฝันว่าเฮ้ยเราจะได้ตำแหน่งนี้เราจะได้โอกาสดีๆอันนี้อ่าได้อะไรเงี้ยเหมือนเขาเรียกว่าบุญหล่นทับอ่ะ นะคะจริงเหมือนบุญหล่นทับเหมือน อ่าที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้ดูหลังไพ่นะคะ อ่าพลังงานไพ่สองไม้นะคะอาจารย์ขอเลื่อนไพ่นิดนึง โอเค พลังงานสองไม้เป็นไพ่สรุปนะคะเดี๋ยวขออ่านรายละเอียดทั้งหมดอีกทีหนึ่งเราจะพูดอยู่ประเด็นใหญ่ๆก็คือเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะอาจารย์ขอพูดเรื่องงานก่อนนะคะสำหรับชาวราศีเมษ ใครที่ทำงานอยู่นะคะณตอนนี้อาจจะมีเรื่องราว ในตำแหน่งของหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เบื้องบนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ กระทันหันนะอาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งของหัวหน้าเจ้านายก็ได้ นะคะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ตัวชาวราศีเมษเองมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุน จากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้าแต่ระดับหัวหน้า บอสใหญ่ๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับคุณหรือองค์กรของคุณอาจจะมีการปรับระบบใหญ่ๆ คำว่า Tower นะคะมันคือการเปลี่ยนแปลงแบบใหญ่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ The Moon กับแปดดาบเนี่ยมันคืออะไรก็ตามที่เป็นปัญหา ที่องค์กรอาจจะไปต่อไม่ได้เป็นปัญหาจะต้องมีการเคลียร์การจัดการซึ่งการจัดการนี้ถามว่าส่งผลกระทบกับคุณไหมก็นิดนึงนะคะแต่ไม่ได้มากเพราะด้วยพลังงานของคุณเป็น Empress กับแปดไม้มันแปลว่าคุณก็ยังได้ตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้ปรับเงินเดือนอยู่มันก็ไม่ได้ส่งผลว่าคุณจะต้องออกจากงานยกเว้นยกเว้นถ้าใครที่ว่างงานมานานเครียดและกดดันว่าเมื่อไหร่จะได้งานอ่าเมื่อไหร่จะได้งานอ่าเดือนนี้จะได้งานไหมนะคะก็ต้องมองว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็คือตำแหน่งเด็กถือถ้วยนะคะและไพ่ใบสรุปเป็นสองไม้บางท่านอาจจะได้เซ็นสัญญากับงานที่เป็นบริษัทต่างชาติก็ได้แต่รู้เลยว่าใครว่างงานได้งานทำนะคะได้โอกาสดีๆอ่าได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นบางท่านอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะที่เห็นในเรื่องของงานไม่ว่าจะขอใครที่ทำงานอยู่อยู่แล้วก็อาจจะขอในเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแต่ถ้าใครที่แบบว่างงานจะได้งานทำไปขอก็ได้ได้งานนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะในเรื่องงานจะประมาณนี้ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะในเดือนนี้การเงินอาจารย์บอกแล้วว่าไพ่ Empress อยู่ไพ่ center เลยการเงินท่านต้องดีขึ้นท่านต้องมีโอกาสดีๆไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่อุปถัมภ์จะเป็นคุณแม่เป็นหัวหน้าผู้ใหญ่หญิงก็ได้นะอุปถัมภ์ช่วยเหลือการเงินเนี่ยเข้ามาได้แบบก้อนใหญ่ๆได้ก็ขยายด้วยแปดไม้ขยายด้วยไพ่แห่งความสุขไพ่ถ้วยอัศวินถ้วยหนึ่งถ้วยท่านมีเกณฑ์โชคลาภในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ๆหรือโชคลาภเรื่องบุตรใครปรารถนาการตั้งครรภ์มีบุตรนะคะชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีบุตรได้อ่ามีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ได้และเงินเนี่ยนอกจากจะได้จากการลงทุนอ่านะการลงทุนแล้วอาจจะได้จากโชคลาภลอยนะท่านก็มีเกณฑ์ได้แบบนั้นบางท่านมีเกณฑ์ซื้อบ้านนะคะซื้อบ้านซื้อรถอ่านะคะเนี่ยมีเกณฑ์ได้แบบนั้นถือว่าโชคดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษต่อไปถ้ามองในเรื่องของความรักเอ่ออาจารย์มองอย่างนี้นะคะว่าสำหรับคนที่มีปัญหานะคะเราจะไม่อ่านคนที่ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรก็ก็ฟังแบบอืมรีแลกซ์ผ่อนคลายไปนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างหนักตัดสัมพันธ์บอกเลิกอืมนะคะแต่เราเลิกกินไหมตำแหน่งสรุปยังเป็นแปดนะแปดดาบมันคือผูกมัดทะเลาะกันต่างคนต่างเจ็บอยู่ในใจลึกๆเลยนะคะคืออารมณ์แปรปรวนอ่าแบบขิงก็ราคาก็แรงมันมันปะทะกันมาแล้วพอพายุอารมณ์มันสงบเริ่มเสียใจละเรากับเขาเริ่มเริ่มคิดละเริ่ม เริ่มห่วงใยความรู้สึกเริ่มแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน เออไม่น่าจะใช้อารมณ์เลยนะไม่น่าจะใช้คำพูดที่มัน แรงๆนะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาโน่นนี่นั่นเราก็พยายามเขาก็พยายาม ในการที่จะหาเหตุและผลเพื่อที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่ปรับความเข้าใจกันค่ะ คุณไม่ได้เลิกกันค่ะ นะถ้าใครบอกเลิกกันไปก็ต้องกลับมา การกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง ยังได้ไปต่อนะคะ อ่าคุณยังเป็นคนสำคัญในใจเขาอยู่เขายังรักคุณ ปรารถนาที่จะยังมีคุณอยู่เคียงข้างอยู่ อ่านี่คือคนคนนั้นนะคะเขาทุกข์อ่ะ เขาทุกข์ที่ใช้คำพูดกับคุณส่วนคุณก็ไม่สบายใจนี่แหละอาจารย์ถึงมองว่า ตราบใดที่คนสองคนยังแคร์ความรู้สึกของกันและกันนะมันเลิกกันไม่ได้หรอก มันยังมีความห่วง ความแคร์นะคะเออถึงแม้จะมีความนิ่งเงียบ ให้ The Moon ให้แปดดาบแต่ในความนิ่งเงียบมันกลับแบบ มันอารมณ์มันพลุกพล่านอะพลุกพล่านไปด้วยความรู้สึกแบบสำนึกผิด นะคะ อาสิ่งเหล่านี้พอมันตกผลึกแล้ว ก็จะหาเหตุและผลเพื่อที่จะคืนดีกัน นะคะอาจารย์มองประเด็นแบบนี้ทีนี้ถ้าเป็นคนโสด เดือนนี้ คุณจะได้ข่าวดีอ่ะ คุณจะมีคนรัก เข้ามาแบบไม่คาดฝันเหมือนกันเดือนนี้นะ อ่าบางท่านก็อาจจะบอกว่าอุ๊ยเข็ดละเรื่องความรักไม่เปิดใจไม่มีแต่พอเราเจอใครที่ โอ้โหมันปิ๊งอ่ะมันมันอะไรที่ประทับใจเห็นแล้วมันรู้สึกว่าเออใช่เลย ใช่เลยเนี่ยอัศวินถ้วยหนึ่ง The Magician หนึ่งถ้วยเนี่ยเห็นไหมคะมีคนเข้ามาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ เป็นรักต่างวัยเป็นไปได้สองประเด็น อายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณแต่อาจารย์เห็นส่วนใหญ่ไพ่อย่างเงี้ยเป็นน้อยกว่าคุณมากกว่า นะคะคนนี้จะเข้ามาแบบไม่ได้แปลว่ามาปอกลอกนะ เขาเข้ามาแบบเขาเห็นอกเห็นใจคุณน่ะ เขาอาจจะรู้เรื่องราวหลายๆอย่างของคุณนะอาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันก็ได้ นะคะหรือคนในกลุ่มเพื่อนก็ได้ นะคะในในในกลุ่มเดียวกันเนี่ย คนคนนี้เขาแอบมองคุณน่ะแอบชอบคุณมานานละ นะพอคุณผิดหวังแล้วก็เห็นคุณเข้มแข็งแล้วเนี่ย นะคะเขาก็พยายามที่จะต้องเข้ามาพูดคุย เพื่อที่จะเป็นช้อยในการเลือกเพื่อที่จะมาเยียวยาหัวใจคุณ เพื่อที่จะได้เปิดใจกับคุณในสิ่งที่เขาอัดอั้นตันใจว่าชอบคุณมานาน นะคะเป็นไปได้สูงที่คนโสดจะเปิดใจที่จะให้คนนี้เข้ามา ศึกษาดูใจกันมีโอกาสที่จะเป็น ความรักที่ดีเลยค่ะเป็นความรักที่พึ่งพาอาศัยกันได้มันไม่ได้แปลว่าเราไปเปย์เขานะถ้าเขาอายุน้อยกว่า เพราะเขาก็มีศักยภาพในการทำงานเขาไม่ได้แปลว่าเขาจะมาแบบ มาหลอกเรามาอะไรกับเรานะคะถึงแม้ว่าใช่แหละคนโสดอาจจะเคยผิดหวังอย่างเงี้ย นะคะจนเข็ดหลาบในเรื่องของความรัก แต่พอมันมาเจอใครก็ตามที่ทำให้เรา รู้สึกหวั่นไหวเราอาจจะ เหมือน การสนิทกันหรือการพูดคุยมันจะค่อยๆไต่ระดับมันจะเริ่มซึมลึกเข้าหัวใจอ่ะ คุณก็จะเกิดความรู้สึกหวั่นไหวและเริ่มรักเขาทีละนิดทีละนิด ก็โอกาสที่เป็นความรักใหม่เนี่ย นะคะโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย มันสูงมากๆนั่นเอง นะคะ โอเคแล้วทีนี้ ให้เดือนนี้ ถ้าคุณต้องการเซ็นสัญญางานติดต่องานเจรจาเรื่องงานหรือพูดคุยกับคนรัก คุยกับใครก็ตามที่คุณจะได้ผลประโยชน์ วันที่คุณควรที่จะเลือกในการไปเซ็นสัญญาหรือไปเจรจา ก็คือนะคะ ดีที่สุดคือวันอาทิตย์ นะ วันอาทิตย์นะคะ พุธพฤหัสศุกร์ เนี่ยเป็นวันที่ดีเลย นะคะ และเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีที่เจรจาสำเร็จ แต่วันเนี้ยเลือกตามนี้ได้เลย ขอพรนะคะ กับเทพฟ้าดินไฉสิงเอี้ยก็ได้ พระพิฆเนศก็ได้พระแม่อุมาก็ได้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ และบางท่านนะคะแก้ดวงนิดหนึ่งใครที่เคยมีเรื่องของ กรรมเกี่ยวกับการทำแท้ง อย่าคิดว่าเอ้ยมันจบไปแล้วมันหมดไปแล้วตราบใดที่เรายังมีความรู้สึก ไม่สบายใจอยู่ คุณทำไปอีกรอบได้เลยค่ะ แล้วคุณจะโล่งแล้วสิ่งที่คุณคิดว่ามันได้ยากมันจะได้ง่ายทันทีค่ะ มันจะแก้ได้จากพลังงานไพ่ที่อาจารย์เห็นนี่แหละ ก็ลองดูนะคะก็หวังว่าชาวราศีเมษและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาฟัง จะได้สิ่งดีๆกลับไป ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังที่ปรารถนา อย่าลืมนะคะถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ